สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ ร้านของเราเนี่ยจำหน่ายเครื่องประดับมือสองนะครับ จะเป็นทั้งงานเก่างานจิวเวลรี่นะครับ มีให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็เลือกเป็นเจ้าของกัน ก่อนไปรับชมถ้ายังไม่ได้นะครับ กดติดตามช่อง กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการสั่งซื้อเหมือนเดิมครับ ช่องทาง LINE แอดเพิ่มเพื่อนกันมาก่อนที่ LINE ID @บุญพิทักษ์ @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ 0816289156 โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อทางเบอร์โทรนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับ ที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สร้อยข้อมือนาคลายเม็ดยินตันนะครับ ตัวเรือนจะเป็นนาค 40% น้ำหนักรวม 5.91 กรัม ความยาว 18.7 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 5,890 บาท งานน่ารักเป็นงานเก่าแท้ๆนะครับ มาในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานมากๆเลย ตัวชิ้นงานนะครับ ก็คือจะดีไซน์ออกมานะครับ เป็นลายเก่า เรียกว่าลายเม็ดยินตัน สวยแล้วก็ร่วมสมัยมากๆสำหรับสร้อยข้อมือนาคนะครับ สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงใส่กับชุดอะไรก็ได้ ที่สำคัญเลยไม่ดูอันตราย แต่ว่าดูมีสไตล์เป็นของตัวเอง มาในราคาเบาๆ แล้วก็ถ้าพี่นะครับเป็นคนที่ชอบงานนาคอยู่แล้ว ชิ้นนี้น่า CF จริงๆ กดจองเลยครับ แหวนดอกพุธประดับเพชรลูกโลกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 8.93 กรัม ประดับด้วยเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับ รวม 1.91 กะรัต แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ ขนาด 38 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวาร 8 เม็ด รวม 1.53 กะรัต ขนาดแหวน 53.5 ราคาขายพิเศษแล้วก็คุ้มมากๆ 45,000 บาท ราคานี้นะครับ พี่ๆจะได้เพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกเม็ดใหญ่ มีความเล่นไฟแล้วก็เป็นแบบไม่รองซับนะครับ ตัวเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกเนี่ยเขาก็จะมี ตำหนิรอยแตกบิ่นร้าวนะครับตามธรรมชาติของเพชรซีกความพิเศษอีกประการเลยก็คือตัวเรือนครับตัวเรือนเขาทำขึ้นรูปออกมาเป็นดอกพุธแล้วก็ก้านแหวนหนาไม่บางราคาสุดคุ้มใส่แล้วเต็มหน้านิ้วแบบนี้สามารถนะครับที่จะเป็นแหวนคู่ใจนะครับใส่ติดนิ้วแล้วก็ใช้ใส่ทำงานก็ดูดีเพิ่มความภูมิฐานรวมถึงใส่ออกงานก็ได้งานดีๆ CF ได้เลยครับ จี้เพชรเรือนทองฉลุลายงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเค2สีน้ำหนักรวม 6.35 กรัมประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ 60 ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับจะเป็นเพชรเกสรขนาด 20 ตังค์แล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวาร 40 เม็ดรวม 40 ตังค์หน้ากว้าง 2.3 คูณ 3.3 เซนติเมตรราคาขายเบาหวิวเพียง 15,900 บาท ราคาน่ารักนะครับแล้วก็มากับชิ้นงานแบบงานเก่าแท้ๆให้เราได้ชื่นบานหัวใจครับตัวชิ้นงานมาในสภาพที่ดีตัวเพชรทั้งเพชรเกสรนะครับแล้วก็เพชรกุหลาบเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีไม่บอด งานกำลังสวยใช้นะครับใส่กับโชเกอร์หรือสร้อยคอนะครับขณะที่พี่ใส่อยู่ประจำวันเนี่ยได้เลยถ้าพี่ๆนะคะเป็นอีกหนึ่งท่านที่รักแล้วก็สะสมงานเก่าโดยเฉพาะพวกงานเพชรเก่างานปาหะงานเพชร ทองเคสองสีอะไรแบบนี้นะครับชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ CF เลยครับ แหวนเพชรยอดประดับเพชรแถวข้างนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.15 กรัมประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 78 ตังค์แบ่งเป็นนะครับเพชรเม็ดยอดตรงกลางเนี่ยขนาดนะครับวัดหน้าเพชรได้ 50 ตังค์เลยแล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชร 16 เม็ดรวม 28 ตังค์ขนาดแหวน 51 ราคาขายสุดคุ้ม 31,900 บาท ราคาคุ้มราคาดีนะครับเพราะว่าได้เพชรเม็ดยอดเนี่ยเม็ดใหญ่ไม่ได้แกะช่างวัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละประมาณ 50 ตังค์ขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างใน สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับส่วนเพชรที่ประดับด้านข้างไฟดีเช่นเดียวกันเป็นหนึ่งแหวนเพชรนะครับที่ใส่ได้ในทุกๆวันใช้ได้ในทุกๆกิจกรรมเลยถ้ากำลังมองหาซื้อนะครับแหวนเพชร ดีไซน์ที่ใส่ได้แบบบ่อยๆแล้วก็อยากได้เพชรเม็ดยอดนะครับเม็ดใหญ่หน่อยชิ้นนี้ต้นว่าน่าจะตอบโจทย์พี่ๆหนึ่งในเรื่องของราคานะครับราคาดีแล้วก็2เพชรไฟดีน่าซื้อ CF เลยครับ จี้สแตมร.5 กรอบทองนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยสแตมร.5 เนื้อโลหะ น้ำหนักรวมทั้งองค์ 6.64 กรัม หน้ากว้าง 2.0 คูณ 2.5 เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง 5,990 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ขนาดของจี้ร.5 องค์นี้นะครับ ขนาดจะประมาณเหรียญ5 บาท ใกล้เคียงกับเหรียญ5 บาทนะครับ แล้วก็สภาพของกรอบเนี่ยสภาพดีมากๆ กรอบมีการแกะลวดลายนะครับ ได้อย่างละเอียดแล้วก็ประณีตที่สำคัญเลยขนาดบูชากำลังสวยครับ ไม่ว่าจะใส่บูชานะครับ กับโชเกอร์หรือสร้อยคอลายสวยๆ ก็ดูดีแน่นอน พี่ๆที่รักแล้วก็ศรัทธาบูชาในองค์รัชกาลที่ 5 อยู่แล้วนะครับ ต้องคิดว่าจี้องค์รัชกาลที่ 5 องค์นี้น่าจะตอบโจทย์ใช้นะครับ บูชาเองหรือซื้อบูชานะครับ ฝากให้กับคนที่พี่ๆรักแล้วก็เคารพก็ดูดีแน่นอน กด CF ได้เลยนะครับ สร้อยข้อมือตะขาบ3สีลงยางานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ลงยา น้ำหนักรวม 84.68 กรัม ประดับด้วยทับทิม มรกต แล้วก็เพชรซีกแบบรองซับ ความยาวสร้อย 18.5 เซนติเมตรนะครับ ราคาขาย 195,000 บาท งานเก่าแท้ๆ น่าสะสม ทำไมราคาถึงขึ้นหลักแสน เพราะว่าน้ำหนักทองเยอะ งานเก่านะครับ มีลักษณะเฉพาะตรงที่ว่าเขาเน้นความแข็งแรงดังนั้นนะครับ การใช้เนื้อทอง น้ำหนักทองเนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือใช้ทองเยอะแล้วก็งานดีมีมาตรฐาน เป็นงานเก่าที่ส่งต่อมารุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีสภาพสมบูรณ์น่าสะสม แล้วก็น่าเก็บเป็นสมบัติจะส่งต่อให้กับลูกหลานในอนาคตก็ได้ งานเก่าแบบนี้หายากเป็นงานที่ต้นได้มาจากบ้านคนเก่าแก่นะครับ พี่ๆนะครับที่ชอบงานทองโดยเฉพาะงานทองที่เป็นงานเก่าชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่น่าสะสมไว้ใส่เต็มข้อมือแบบนี้เลย ตัวทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกนะครับถูกประดับขึ้นรูปออกมาอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีการลงยาเพื่อเพิ่มดีเทลแล้วก็เพิ่มความละเอียดเรียบหรูให้กับชิ้นงานอีกชั้นหนึ่ง งานดีๆแล้วก็เป็นงานเก่าใส่เต็มข้อมือ CF ได้เลยครับ แหวนเพชรเหลี่ยมรอบนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 13.56 กรัมประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงนะครับอยู่ที่ 3.22 กะรัตแบ่งเป็น เพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ 14 เม็ดรวม 2.47 กะรัตหรือตกเม็ดละ 17 ตังกว่านะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร ประดับเพชรกลมนะครับ รวม 75 ตัง ขนาดแหวน 52 ราคาขายเพียง 85,000 บาท คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับชิ้นงานนี้ พี่ๆจะได้งานที่มีการดีไซน์ออกมาเนี่ยได้เก๋นะครับ ดูแตกต่าง ดูไม่เหมือนงานจิวเวลรี่ทั่วไป มีสไตล์แล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ชิ้นงานตรงกลางนะครับ ถูกประดับด้วยเพชรเหลี่ยม Princess Cut ขาวไฟดีประดับโดยรอบเลย แล้วก็ได้เม็ดใหญ่ด้วยเม็ดละ 17 ตังกว่าๆนะครับ แล้วก็เล่นลายตัดขับกับตัวเพชรกลมนะครับ ได้อย่างลงตัวแหวนแบบนี้ใส่ยังไงก็สวย แล้วก็เก็บเป็นชิ้นเป็นอันมาในราคาที่สุดคุ้มมากๆครับ ดูความแวววาวแล้วก็ประกายของตัวเพชรสิครับ งานสวยจริงๆ เห็นไหมฮะ สวยแล้วก็ดีไซน์เนี่ยยืนหนึ่งมากๆ พี่ๆที่รักงานจิวเวลรี่ CF เลยครับ สร้อยคอห่วงเพชรนะครับ สายทองคำอิตาลี 75% ส่วนที่เป็นห่วงนะครับ จะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 15.31 กรัมประดับด้วยเพชร 24 เม็ดรวม 55 ตังความยาว 20.5 ราคาขายเพียง 41,500 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานสร้อยคอห่วงเพชรที่น้ำหนักดีนะครับ ก็คือไม่หนักทองจนเกินไป ชิ้นนี้นะครับ นอกจากจะไม่หนักทองจนเกินไปแล้ว ดีไซน์ยังสวยอีกด้วย ตัวสายสร้อยนะครับ สวยมาก เพราะว่าเป็นสายสร้อยอิตาลีนะครับ ใส่ง่ายๆเลย เรียบหรูดูดี แล้วก็ห่วงเพชร ใช้เพชรขาว แล้วก็ไฟดีมาประดับ ความยาวอยู่ในระดับกำลังสวยครับ ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อสร้อยคอห่วงเพชรแบบนี้นะครับ อยู่แล้ว ชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาแล้วก็น่า CF มากๆ อย่างที่ต้นได้อธิบายไปนะครับ ว่าสร้อยคอที่ว่าเป็นชิ้นเป็นอันที่ไม่หนักทองจนเกินไปแบบนี้หายากนะครับ ปกติก็คือจะใหญ่เป็นแสนเลย หรือเบาแบบบางๆ อันนี้งานดี CF เลยครับ จี้องุ่นประดับเพชรซีกงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่าน้ำหนักรวม 2.65 กรัมประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับหน้ากว้างนะครับ 1.5 คูณ 2.3 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 5,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานเก่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าใช้ครับ ตัวเรือนจัดทำขึ้นรูปออกมาเป็นพวงองุ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนล่างเนี่ยสามารถขยับได้อีกด้วย เพชรซีกแวววาวดี แล้วก็ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์ เครื่องประดับนะครับที่เป็นพวงองุ่นเนี่ยใส่ยังไงก็น่ารัก แล้วก็ใส่เอาเคล็ด ช่วยให้เรานะครับมีกินมีใช้แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลา ขนาดเวลาใส่ขึ้นคอกับโชเกอร์ก็จะได้ระดับกำลังสวยแบบนี้เลย ใส่นะครับได้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะถ้าพี่ๆชอบงานน่ารักน่ารักงานหวานๆแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็นะครับไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ราคาเบาก็ส่งต่อนะครับให้กับพี่ๆที่รักงานเก่า ได้ทั้งความเก่าได้ทั้งความน่ารักลงตัวครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านแล้วก็พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปนะครับ ต้นกับนิกจะพยายามหาของสวยๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราคาเนี่ยก็จะหาราคาสุดคุ้มนะครับมาให้กับพี่ๆได้เลือกซื้อกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันในทุกๆคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เรามาพบกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ในการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมแล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย